ซึ่งเรื่องนี้ค่ะนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.ก็เปิดเผยนะคะว่าครม.ได้มีมติเห็นชอบค่ะเรื่องของหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี
ค่ะ อืม
67 ซึ่งได้อนุมัตินะคะกรอบวงเงิน 3,045.52 ล้านบาทนะภายใต้งบกลางในเรื่องของการสำรอง จ่ายเงินนะคะกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็นอันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเป็นค่าดำรงชีพเบื้องต้นให้กับครอบครัวผู้ประสบภัยเป็นกรณีพิเศษนะคะแล้วเงื่อนไขหลักเกณฑ์วิธีการจ่ายเงินที่จะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะมีการกำหนดมาหลักเกณฑ์นี้นะคะช่วยเยียวยากรณีอุทกภัยที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อผู้ที่อยู่อาศัยในช่วงฤดูฝนซึ่งเกิดสถานการณ์ตั้งแต่วันที่
อืม
20 พฤษภาคม 67 เป็นต้นมา
อืม
นะคะเป็นอุทกภัยทั้งในกรณีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งรวมถึงผลกระทบจากการระบายน้ำจนส่งผลกระทบให้ไม่สามารถดำรงชีวิตได้นะคะและจังหวัดได้มีการประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยแล้วก็ประกาศเขตการให้ความร่วมมือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้วยแล้วจากการสำรวจข้อมูลครัวเรือนเบื้องต้นนะแม่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังขณะนี้เนี่ยมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย57จังหวัดนะคะ
จ้ะ
338,391 ครัวเรือนแล้วการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเขาก็แบ่งเป็น3กรณีนะมีกรณีอะไรบ้าง1เลยกรณีบ้านที่อยู่อาศัยประจำเนี่ยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังตั้งแต่1วันหรือว่า24ชั่วโมงแต่ไม่เกิน7วันนะคะแล้วก็ทรัพย์สินเสียหายรวมถึงกรณีน้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน7วันแต่ไม่เกิน30วันให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 5,000 บาทกรณีที่2ก็คือบ้านที่อยู่อาศัยประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน30วันแต่ไม่เกิน60วัน
อืม
ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 7,000 บาทและกรณีที่3ค่ะก็คือบ้านที่อยู่อาศัยประจำเนี่ยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน60วันขึ้นไปให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 9,000 บาทนะคะแล้วการพิจารณาเงื่อนไขล่ะ
อืม เออเป็นยังไง
นะคะการพิจารณาเงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะก็กำหนดเงื่อนไขในการขอรับเงินเยียวยา2ส่วน1เลยต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยประจำ
อืม ค่ะ อือฮึ
ในพื้นที่ที่ได้มีการประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยและหรือประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะคะโดยต้องมีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกให้นะตามพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพุทธศักราช
อืม
2550 มาตรา 30 นะคะแล้วจะต้องผ่านการประชาคมหมู่บ้านของแต่ละพื้นที่ที่ประสบสาธารณภัยด้วย
อื ม ค่ะ
นะคะรวมถึงจะต้องผ่านการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลจากคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอและคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะคะที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดด้วยนะสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครทำยังไงต้องผ่านการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันข้อมูลจากสำนักงานเขตและกรุงเทพมหานครด้วยนะคะกรณีแรกนะเงื่อนไขที่2ก็คือกรณีที่ประสบภัยหลายครั้ง
อืม อืม ทำไงคะ
ก็จะได้รับความช่วยเหลือเพียงครั้งเดียวนะคะ
อืม
ซึ่งกระทรวงมหาดไทยโดยปภ.นะก็จะเป็นหน่วยงานที่รับงบประมาณแล้วก็ดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยแล้วธนาคารออมสินค่ะจะจ่ายเงินให้แก่ผู้ประสบภัยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือโดยตรงโอนผ่านเข้าบัญชี
อ๋อ อ๋อค่ะ
พร้อมเพย์นะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยปภ.เขาก็ได้จัดทำแนวทางปฏิบัตินะแล้วก็เตรียมหารือร่วมกับจังหวัดที่ประสบอุทกภัยนะคะเพื่อกำหนดแนวทางการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขที่กำหนดให้มีความชัดเจนแล้วก็สามารถจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชนได้ตามกรอบระยะเวลา 90 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณแล้วก็จะได้เร่งทำข้อมูลนะชี้แจงสร้างความเข้าใจหลักเกณฑ์ต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้กับผู้ที่ประสบภัยได้รับทราบโดยเร็วนะคะเพื่อให้
ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยยื่นขอรับเงินได้นะคะ
อืม ถาม